สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้แปลบทสัมภาษณ์ของน้องรันในนิตยสารวอลเลย์บอลเดือน 10 ซึ่งเป็นเล่มที่ออกมาก่อนแข่งรายการชิงแชมป์เอเชียค่ะ น้องรันบอกว่าที่โตเกียวโอลิมปิก ในขณะที่ผู้เล่นวัยเดียวกัน ก็คือวัยเดียวกับน้องรันนะคะ เล่นให้กับทีมต่างๆ ในส่วนของน้องรันนั้น น้องคิดว่าเมื่อมาอยู่แดนหน้า น้องอาจจะสู้กับบล็อกใหญ่ๆ ได้ไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้น รายการชิงแชมป์เอเชียจึงเป็นรายการที่สำคัญที่จะช่วยให้รันเคยชินกับบล็อกสูงๆ และน้องคิดว่าถ้าไม่ได้ที่หนึ่งของเอเชียก็ยากที่จะชนะได้ในระดับโลก เช่นในปารีสโอลิมปิก น้องรันบอกส่งท้ายว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์มาครอง จะเห็นได้ว่าน้องเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยนะคะ แม้ครั้งนี้ผลจะออกมาแล้วว่าญี่ปุ่นได้ที่ 2 แต่เหลือเวลาอีก 3 ปีก่อนถึงปารีสโอลิมปิก เราคิดว่าน้องรันจะเก่งขึ้นมากๆแน่นอนค่ะ